สวัสดีค่ะพี่น้อง หิมะละลายแล้วเลยค่ะเบื้องต้นฟันสิงโตกำลังขึ้น เขาไม่ตายเนาะเบื้องเนี้ย ข้างล่างพี่น้องน้ำ เป็นน้ำแข็ง แถวนี้จะมีผักเยอะนะคะ หิมะละลายพี่น้องเบื้องเนี้ย ต้นไม้มันมันอยู่ใต้หิมะเนาะ มันก็บ่ตายแหมหิมะละลายไปแล้วมันกำลังแตกขึ้นมาใหม่เด้แถวนี้สิต้นผักเสี้ยนหลายหลายเด้ เดี๋ยว แดดออกก็จะมีผักเสี้ยนแล้วนะคะจะมีผักเสี้ยนให้เก็บแล้วค่ะ พี่น้องจักหน่อยก็จะเป็นหนาเก็บผักได้บัดนี้ค่ะ หาฟังนี่ว่ามีน้ำพี่น้อง โอ้ยมีหม่องว้ายอยู่ในเมืองเป็นไหนก็มีหม่องล่าสัตว์เนาะเบิ่งเลย เห็นเถียงหน้าหน่อยอยู่นั่นห้างอันที่เขาไว้ล่าสัตว์เห็นไหม อยู่ข้างในน่ะ โอ้ เนี่ยเขาเจ้าว่าท่านมากวดอันนี้แม่พี่น้องขี้หินนี่แม่ หินที่ว่าเอามา เอามาโรยแบบว่ากันลื่นอะเวลาหิมะตอนช่วงหิมะตก ตอนนี้หิมะก็ละลายแล้วนะคะแต่ว่าเกือบหมดแล้วพี่น้องคิดว่าไม่ตกลงมาอีกแล้วมั้งมันเข้าหน้าสปริงแล้ว เนี่ยแถวนี้ก็ยังไม่หมด ยังละลายไม่หมดเท่าไหร่ หน้าสปริงแล้วพี่น้องใบไม้แตกยอดแล้วเด้ค่ะ ใบไม้แตกยอดแล้วค่ะสปริงแล้วค่ะ เริ่มเดือนนี้แล้วค่ะ โอ้คุณนะ ยังละลายบ่เบิดพี่น้องแต่ว่ากะ วันนี้สี่องศาจ้ะ วันนี้สี่องศาไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเดินไป พากันไปซื้อของพี่น้องห่างคุบไปใกล้บ้านนี่แหละ ก็เดินผ่านหมู่บ้านเนาะ เนี่ยเห็นไหมช่วงนั้นอะ ไอเนี่ยเนี่ย หิมะมันลงคลุมขาวไปหมดเนี่ยตอนนี้แตกยอดแล้วค่ะ ยอดเขาแตกออกมาแล้วเห็นไหม ตัดออกแมันบอพี่น้องเขาจะตัดกิ่งมันออกแล้วกันมันสิแตกยอดขึ้นมา เออ เย็น โอ้ยอยากซื้อทีดแบบถือรางวัล จักล้านคนนี่เนาะ <laughs> ฝันอีกแล้วขูดย่ำใดก็พอแต่ ขูดยังไงก็เจอแต่สามสิบพอไปแลกอีกทีหายเลยนี่เห็นไหมคะ เนี่ยก็แตก ยอดตุ่มๆแล้วจะออกดอกแล้ว ต้นแอปเปิลก็เริ่มแล้ว แอปเปิลก็เริ่มแตกยอดแล้วเด้อพี่น้อง คันแดดแดดจักสามมือนี่พรึบเลยเด้อนี่แถวนี้ อันนี้มันเย็นแต่ว่าคันทางสวีเดนทางใต้นะมันออกดอกแล้วดอกไม้ออกดอกแล้วจ้ะ ดอกซ้ำมือนะมันออกแล้ว แต่ทางสต็อกโฮล์มนี่ยังทางลงไปใต้สวีเดนล่ะ โอ้ ทางใต้สต็อกโฮล์มนะออกแล้วจ้ะ ดอกไม้ออกดอกแล้วค่ะ summer ไม่ใช่ summer สิสปริง อืม พ่อนกับผ้ายางนี่แหละพี่น้องมันหยุดหยุดงานกับสิยางจังสิแหละพี่น้องเอ้ย มันหยุดเราก็เดิน ต่างออกกำลังกายน้ำพี่น้อง ยางผ้าชมวิว หลังหิมะตกพี่โอหลังหิมะละลายพี่น้อง จ้ะ โอ้ขี้ฟ้ากับฟ้าแจ้งมาเด้อ มีแดดนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับไปเจอแดดร้อนๆเมืองไทยอีกค่ะพี่น้องเมษานี่ละสงกรานต์นี่ละ เนี่ยไอ้นี่นะ เขากันสัตว์พี่น้องเขาเอาอันนี้มา ล้อมตั้งแต่โคนขึ้นมาถึงเนี้ย กันสัตว์มาแทะ กันพวกแบบว่า สัตว์ เขามาหากินอาหารน่ะแม่จับ เนี่ยยอดดอกไม้เห็นปะตุ่มๆเนี่ย กำลังออกเลยเนี่ยตุ่มๆเต็มเลยจ้ะ โอ้ ป้าชมวิวพี่น้องไปแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าหลาย ทั้งยางทั้งทั้งเศร้าเมื่อย <laughs> ไปพอกันไว้คลิปหน้าได้จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ